สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว SolidCAM Operation ความสามารถใหม่ในเวอร์ชันสองพันสิบห้า นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ โมเดลตัวนี้นะครับ มีการเขียนในส่วนของตัว SolidWorks Hole wizard นะครับ อย่างเช่นผม Open Part ชิ้นนี้ขึ้นมาดูนะครับ ในส่วนของตัว Feature Manager Design Tree นะครับ ในส่วนของตัว Hole wizard ก็จะมีการใช้งานตัว Counter Bore นะครับ หรือการเจาะโดยใช้ Hole wizard นะครับ เอ็ม สิบ เอ็ม แปด นะครับ หรือจะเป็นการเจาะรูนะครับ หกมิลลิเมตรนะครับ ในส่วนตัว เอ็ม สิบ อยู่นี่นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ในส่วนของตัว SolidCAM สามารถนะครับวาง process ในการเจาะ chamfer นะครับ หรือการทำ C-bore ต่างๆ พวกนี้นะครับ ให้อัตโนมัตินะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับสำหรับโมเดล SolidWorks นะครับ ที่ดีไซน์ผ่าน SolidWorks นะครับเดี๋ยวผมลองทำ process ให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น Project Cam ตัวนี้นะครับ มี Coordinate System อยู่ที่นี่นะครับ ต้องการวาง Operation อย่างเช่นตัว SolidCAM Operation นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ Hole wizard Process นะครับ เวลาเราคลิกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัว Hole wizard Data อย่างเช่นผมอยากจะทำการ Tap Hole นะครับ อย่างเช่นคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นผมยกตัวอย่างผมจะ Tap Hole ในส่วนของตัว Hole เอ็ม สิบ ตัวนี้นะครับ ผมก็คลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ ตัวซอฟต์แวร์ก็จะ detect นะครับ หานะครับ ตัวโมเดลให้นะครับ ว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ พวกนี้นะครับ จากนั้นผมเอาไปใช้งานนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ตัวซอฟต์แวร์ก็จะอัตโนมัติสร้างนะครับ process ให้นะครับ ว่าทำอะไรบ้าง ผม simulate ให้ดูนะครับ ผมใช้ Solid Verify นะครับ process ที่หนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นในส่วนของตัว Spot Drill นะครับ process ที่สองก็เป็นการเจาะนะครับ process ที่สามก็ tap นะครับ เราก็จะได้ process นะครับ ในเวอร์ชันที่ผ่านมาเราจะต้องมานั่งนะครับ สร้างทีละ operation นะครับ โดยใช้ drilling operation นะครับ สามหนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น automatic นะครับ ผมลอง add เพิ่มให้ดูนะครับ อย่างเช่น C bore ตัวนี้ผมก็เข้า Hole wizard Process นะครับ เลือก Counter Bore Hole นะครับ คลิก Hole ที่เราต้องการนะครับ ซอฟต์แวร์ก็จะ detect หากลุ่มของโมเดลให้นะครับ ว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ จากนั้นนำไปใช้งานนะครับ จากนั้นซอฟต์แวร์ก็จะ detect ในส่วนของตัว process ให้นะครับ ให้อัตโนมัติเลยนะครับ ผมลอง simulate ดูนะครับ Solid Verify นะครับ ผมก็ลอง simulate ทีละ operation นะครับนะครับ ก็ counter bore นะครับ chamfer นะครับ chamfer นะครับ เอาลองซูมให้ดูนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ process ของงานเจาะนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ ในตัว SolidCAM สองพันสิบห้า นะครับ ที่เชื่อมต่อกับโมเดล SolidWorks นะครับ ผมลองซิมให้ดูใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ